สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาพบกับ การเขียนชิ้นงานสามมิติ ด้วยโปรแกรม FreeCAD อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ชิ้นงานก็ปรับไม่ใช่ปรับสิ เป็นชิ้นงานใหม่นะครับ ต่างจาก ภาพตัวอย่างรูปตัวอย่างรูปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ อาจจะมีความคล้ายคลึงบ้างนะครับ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคการเขียนใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้ใช้เราที่เรายังไม่ได้นำเสนอ ฟังก์ชันในการเขียนของมันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน แล้วก็ create new เหมือนเดิมนะครับ สร้างชิ้นงานสามมิติแล้วก็ไปที่ part design เหมือนเดิม นะครับ ก็ create body ครับ แล้วก็ก่อนจะ create body ได้ก็ต้อง create sketch ก่อน เหมือนเดิมครับ เขาก็จะถามว่า เราจะเริ่ม sketch ที่ plane ไหนดี ในคลิปที่แล้วเราเริ่มที่ plane x y ไปแล้วนะครับ คือ top plane วาดจากด้านบนนะครับ คราวนี้เรามาลอง plane ใหม่บ้างนะครับ ก็คือ xz นะครับ xz ก็คือ plane ด้าน front ด้านนี้นะครับ ก็จะมองเห็นด้านขอบตัวนี้ ก่อน แล้วก็เขียนขอบตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ทำงานของเรานะครับ นี่ก็คือแกนเนาะ บางคนที่ไม่ชอบให้มันมี grid นะครับ เราสามารถติ๊กเอา grid ออกได้นะครับ จะ grid ก็ได้ grid size เท่าไหร่กำหนดได้นะครับ จะให้มัน snap grid ไหมอ่าเนี่ยนะครับ มันทำได้นะครับ โอเค ผมก็ทิ้ง grid ไว้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ ผมก็เริ่มสเก็ตด้วยคำสั่งเดิมครับ ก็คือ polyline ย้ำอีกครั้งว่า polyline เนี่ยมันเป็นการ make sure นะครับว่าเส้นที่เราขีดไปเนี่ยมันต่อกันสนิทนะครับ ถ้าใช้ลายตรงเนี้ยทีละเส้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ในการขึ้นสามมิติ เพราะว่าเส้นมันไม่ต่อกันเกาะเป็น boundary ให้ขึ้นรูปร่างสามมิติได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับนี่ รูปร่างคร่าวๆของด้านข้างชิ้นงานนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เช็คว่ามันเกาะกันติดไหมนะครับ ก็ลอง close ก่อน แล้วก็ไป patch มันครับ patch ตรงนี้ก็ได้นะครับ patch ตรงนี้ก็ได้ ถ้ามัน patch ขึ้นอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าชิ้นงานเราเกาะกันปกตินะครับ แล้วก็ กลับไปทำที่สเก็ตเราอีกทีหนึ่ง นะครับ มาถึงเราก็ทำไมครับ กำหนดแนวตั้งแนวนอนมันก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับ อะไรบ้างแนวตั้งนะครับ นี่ตรงนี้แนวตั้ง พวกนี้ก็เป็นแนวนอน นะครับ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็มาสร้าง ขอบด้านนี้ครับ ที่เป็น fillet เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ใช้คำสั่งนี้ครับ นี่ create a fillet นะครับ between two lines นะครับ ตรงเนี้ยบางทีบางคนก็อ่าน fillet นะครับ บางคนก็อ่าน fillet นะครับ แล้วแต่นะครับ มันได้ทั้งคู่เนาะ แล้วแต่อ่านแบบภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็คลิกฟังก์ชันนี้มานะครับ กดเลือกขอบสองด้านที่เราจะทำ fillet นะครับ ก็กดไป มันก็จะขึ้นโค้งให้เลยอย่างนี้นะครับ แต่โค้งเนี่ย เราก็ต้องมากำหนดรัศมีมันอีกทีหนึ่งเพราะว่าในโจทย์เนี่ย ในตัวอย่างชิ้นงานในแบบเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับ fillet and round เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำไมครับ ใช้ r เท่ากับหกนะครับ ก็มีตรงไหนบ้างก็มีตรงนี้นะครับ มีขอบสองด้านนี้ อ่าเราก็จะใช้หกหมดเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ตั้ง constraint ตรงนี้ว่ารัศมีมันต้องหกมิลนะครับ ตัวอื่นมันขยับยังไงช่างมันครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้ง constraint ต่อ อ่า ตรงนี้เราก็มาดูความหนาตรงนี้ครับ จากแบบความหนาตรงนี้สิบหกเราก็เลือกสิบหกนะครับใช่ไหมครับ ระยะจากจุดนี้ถึงจุดนี้เส้นตรงนี้เต็มๆเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเราก็กำหนดว่าตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ความสูงจากขอบบนถึงขอบล่างเจ็ดสิบแล้วก็ติ๊กจุดนี้กับจุดนี้ครับเจ็ดสิบมาอย่างนี้นะครับใช่ไหมแล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ติ๊กไปหนึ่งร้อยอย่างนี้นะครับนะหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบทั้งหมดครับทั้งหมดตั้งแต่ขอบนี้ถึงขอบนี้สองหกสี่นะครับแล้วก็เลือกครับ จุดนี้ถึงจุดนี้สองหกสี่อ่ามันก็ปรับให้นะครับ เหลือตรงความหนาตรงส่วนท้ายนี่ครับ ในโจทย์ไม่ได้บอก ถ้าไม่ได้บอกเนี่ย เราต้องอนุมานจากภาพได้เลยนะครับ ว่ามันต้องสิบหกเท่ากันทั้งเส้นนะครับสิบหกเท่ากันทั้งเส้น แค่นั้นเองครับ เราก็สั่งมาได้เลยครับว่าตรงเนี้ยสิบหกเหมือนกันอ่ามันก็จะปรับปึ๊บขึ้นมาให้นะครับใช่ไหมนะครับ ถ้าตรงเนี้ยมันไม่ใช่สิบหกแบบต้องเขียนบอกระบุไว้นะครับ ว่ามันไม่ใช่สิบหกนะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้โครงสร้างตรงนี้ถูกต้องหมดแล้ว แล้วก็ทำไมครับ close แล้วเราก็แท็บมันขึ้นมาให้มันเป็นรูปสามมิตินะครับ เมื่อเราเขียนจากขอบนี้เราต้องการรูปสามมิติเต็ม เราก็ต้องทำไมครับ ขยายออกไปครับ ด้วยระยะ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น length ในการสร้าง dimension ของเราก็คือ เจ็ดสิบ มิลนะครับ ใส่เข้าไปอ่านะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ออกมา ที่เหลือคือการตัดแต่งและเจาะนะครับอ่าก็มีเจาะรูสองรูตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำไมอีกครับ เจาะสล็อตตรงกลาง ลบมุมตรงนี้ ลบมุมแบบ fillet นะครับ มันมีลบมุมแบบ fillet กับ chamfer เนาะ chamfer คือตัดเลยนะครับ ตัดลบมุมแบบตัด fillet ก็คือทำให้มันโค้งมนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำตรงข้างล่างนี้ก่อน เพราะว่ารายละเอียดสูงเนาะ ตรงนี้เราแค่เจาะรูสองรูเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้รายละเอียดสูง เราควรจะ fillet ก่อน หรือควรจะเจาะสล็อตตรงกลางก่อน คำแนะนำของผมคือควรจะเจาะสล็อตตรงกลางก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องอ้างอิงจุดการเจาะเนี่ยจากขอบด้านนี้ และถ้าเราไปทำ fillet ก่อนเนี่ยไอจุดอ้างอิงเนี่ยมันจะเคลื่อนครับ มันจะไม่ได้อยู่มุมพอดี เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เจาะสล็อตก่อนนะครับ แล้วก็เลือกพื้นผิวที่เราจะเขียนภาพ ในการเขียนภาพสล็อตลงไปเจาะนะครับ แล้วก็ create new sketch ตรงนี้ครับเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้นะครับ หรือคุณจะกด top view อย่างนี้เลยก็ได้ครับนะครับ มันกดได้นะ front top side เนี่ยกดได้เลยนะครับ แล้ว top view plane นี้เนาะนะครับ ด้านที่เราจะอ้างอิงคือขอบนี้เห็นไหมครับ จุดมันจะอยู่สุดขอบพอดี ถ้าเราไป fillet ก่อนนะครับ มันก็จะไม่เหลือจุดตรงนี้ไว้นะครับ ต่อไปสร้างอะไรครับ สร้างสล็อตใช่ไหมแล้วก็มีนี่คำสั่งนี้อยู่แล้วครับ create a slot นะครับ แล้วก็ใส่เลยครับ เลยมาอย่างนี้เลยก็ได้ครับ เพราะตรงนี้เราก็ตัดเผื่ออยู่แล้วนะครับ เราก็มากำหนดขนาดของมันครับนะครับ ขนาดของมันขนาดแรกก็คืออะไรครับ ขอบนี้ถึงขอบนี้ต้องยี่สิบถูกไหมครับยี่สิบส่วนความหนาตรงนี้ต้องสามสิบอ่าถูกไหมครับ รัศมีนี้กำหนดเผื่อก็ได้นะครับ ไม่กำหนดได้นะครับ มันก็ต้องทำไมครับสิบห้าอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องแล้ว เพราะว่ามัน constraint มันล็อกไว้อยู่แล้ว ไม่ต้องกำหนดหรอกนะครับเนี่ยนะครับ ก็ได้ละ พอได้ตรงนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เราก็ close แล้วก็จัดการเจาะมันนะครับ ด้วยโปรแกรมด้วยคำสั่งนะไม่ใช่โดยโปรแกรม create a pocket นะครับ นี่เห็นไหมครับ เจาะเท่าไหร่ครับ เราเจาะทะลุเลยแล้วก็ through all เลยก็ได้นะครับ แบบนี้โอเค เสร็จแล้วมาลบมุมสองด้านนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้ครับ make a fillet นะครับ พอเรากดปุ๊บ มันจะบอกว่า อย่าเพิ่งกดนะครับ ให้ไปเลือกขอบ face หรือผิวหน้าเนี่ย หรือชิ้นงานก่อน แล้วค่อยกดใช้มันนะครับ แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ตรงนี้ไง เรากด เราจะเอาขอบนี้ใช่ไหมครับ กดแล้วขึ้นสีเขียว กับขอบนี้ อ่า พอกดขอบนี้ก็เลือกตรงนี้ กดขอบนี้ก็เลือกตรงนี้นะครับ เราจะเลือกสองข้างพร้อมกันทำไง เรากด Control ครับ นะครับ เลือกอันที่หนึ่งปุ๊บ กด Control ค้างไว้ แล้วก็เลือกจุดที่สอง มันก็จะเลือกเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ โดยไม่ทิ้งอันเก่านะครับ เราก็กดนี่ครับ Make a fillet นะครับ กดไปเลยเนี่ยมันก็จะลบมุมให้เลย แต่ว่ามันลบมุมมาให้ หนึ่ง มิลครับ แต่ในแบบของเรามันต้องลบ หก มิล แล้วก็ใส่ หก เข้าไป แบบนี้นะครับนี่รูปเราก็ใกล้สำเร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับ ต่อมาเราจะเจาะด้านบนครับ เจาะด้านบนนะครับ นะครับ หลังจากทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเจาะตรงนี้นะครับ คราวนี้ เราจะลองวิธีเจาะแบบนี้บ้างนะครับ แบบ create a hole นะครับ แต่ก่อนที่ไป create a hole เดี๋ยวผมทวนการวางตำแหน่งการเจาะอะไรอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะ create sketch ตรงไหนก็คลิกพื้นผิวนั้น แล้วก็บอกว่า sketch ตรงนี้นะนะครับ ตอนนี้มันบิดด้านนี้มาให้ ถ้าไม่ชอบก็บิดไปทางนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ผมกด top view ปุ๊บเนี่ย มันก็บิดไปทางนี้ให้เนาะ เลือกจุดอ้างอิงจากชิ้นงานสามมิตินะครับ แล้วก็เลือกจากขอบนี้ก็ได้ครับ ขอบนี้ เพราะว่าระยะส่วนมากมันอ้างมาจากด้านนี้เนาะ แล้วก็เลือกขอบนี้แล้วกันนะครับ วาดวงกลมครับ สองวงวาดไปเลยนะครับกำหนดระยะครับ สองวงนี้มันต้องทำไมครับ ในโจทย์บอกว่า diameter ยี่สิบ รัศมีก็ต้องสิบนะครับ นี่เช่นกันนะครับ รัศมีสิบนะครับ แล้วกำหนดอะไรอีก สองตัวนี้มันห่างกันเอง สามสิบสอง นะครับ ห่างกันเอง สามสิบสอง นะครับ และตัวมันห่างจากขอบนี้อยู่ สิบเก้า นะครับ ระยะด้านนี้ครับ ห่างจากขอบด้านนี้อยู่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ต้องสั่งทั้งสองตัวนะครับ อ่า เราก็ได้ละ เสร็จแล้วก็ close ครับ ขึ้นมาละ รูที่เราจะเจาะ ถ้าเราเจาะด้วยคำสั่ง Pocket แล้วก็สั่งเจาะไปปกติเลยครับ Through all ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไม่เป็นไรสิ เราจะลองวิธีใหม่ครับ ก็คือคำสั่งเจาะรูโดยเฉพาะนะครับ create a hole เลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นการตัดการเฉือน หน้าตัดเป็นทรงอะไรก็ได้ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หกเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมได้หมดนะครับ แต่ตรงนี้เอาไว้เจาะรูโดยเฉพาะ ฟังก์ชันนี้มันดียังไงครับ นี่ครับ มันมีรายละเอียดการเจาะให้เลือก ผมมาเขาให้เลือกโปรไฟล์ก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ มีทั้งแบบหน่วย ไอ เอส โอ มีทั้งแบบ ยู เอส นะครับ ยู ที เอส นะครับ สมมติว่าผมเอา ไอ เอส โอ แบบ coarse นะครับ เนี่ย มันก็ถามว่า thread นะครับ ไอ้เกลียว ตีเกลียวไหม ถ้าตีเกลียวก็ right hand left hand นะครับ เราก็อาจยังไม่ต้องตีเกลียวก็ได้นะครับ ขนาดหัวเจาะเท่าไหร่ดีนะครับ ในแบบของเรามัน diameter ยี่สิบ เนาะ แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบ นะครับ อย่างนี้นะครับ standard fit ไหม หรือว่า close fit ดูดูรูปตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหม มันเปลี่ยนไปนะครับ depth ล่ะ อ่า เรา through all เนาะ Type ครับ Hole cut type นะครับ รูปแบบของมันก็มีการเจาะแบบหลายแบบนะครับ จะเป็นแบบ counter bore ก็คือมีตัวรองไปตรงนี้นะครับ counter sink นะก็ได้นะครับ cheese head นะครับ เนี่ย counter sink socket screw นะครับ ได้หมดนะครับ หรือ cap screw ก็ได้เนาะ ของเราก็เจาะแบบ ถ้าตามรูปก็ต้องโนนไปก่อนนะครับ ให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับโอเคนะ แล้วก็สั่งได้เลยครับ โอเค เนี่ยเราก็จะได้รูปนี้ออกมานะครับ เสร็จสมบูรณ์ตามนี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ในการสร้างภาพสร้างชิ้นงาน สาม มิติ ด้วยโปรแกรม FreeCAD นะครับ วันนี้ก็เพียงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ